สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจทุกๆเรื่องราวความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันเพิ่มพลังของเราให้เป็นพลังบวกๆในทุกๆวัน เพราะว่าอะไรไปต่อได้ไม่ได้เรารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่าคนที่ใช่เขารอเราอยู่เช่นกันนะคะ เมื่อไหร่ที่เรามีความสุขมากๆ connect กับพลังงานที่เท่ากับเรา เท่าเทียมกันกับเราอะค่ะ เราจะเจอสิ่งนั้นเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าคิดในเรื่องของลบๆนะคะ อดีตที่อดีตที่ผ่านมามันจะทำให้เราดึงดูดคนแบบเดิมๆเข้ามานั่นเองนะทุกคน เพราะฉะนั้นเราฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ และก็ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่ามาส่งพลังงานให้กับทุกๆคนนะคะ ว่าปลายทางนะคะ ปลายทางหัวใจของคุณจะจบลงแบบใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิขอพลังงานให้กับทุกๆคนเลยนะคะ เชื่อว่าปลายทางนะ เอ่อ ของหัวใจทุกๆคนจะต้องจบลงแบบสวยงาม happy ending แล้วก็มีความสุขกับตัวเอง ความสุขกับคนที่รัก สิ่งที่เป็นอยู่อย่างแน่นอนนะคะ ยังไงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราเลือก เราเป็นผู้เลือก เราเป็นผู้ตัดสินใจ ปลายทางหัวใจนั้นจะจบลงแบบใด เราเป็นผู้เลือกด้วยนะคะ แต่เรามาดู guideline นะคะ ของไพ่ทารอตกันดีกว่านะคะ ว่าอยากจะสื่อสารพลังงานนะคะ ให้กับทุกๆคนว่าอย่างไรนะคะ ปลายทางของหัวใจของคุณ จะจบลงแบบใด The Star ว้าว สวยงามมากค่ะ The Hangman จะจบลงแบบสวยงามไหมนั้นนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องมีเรื่องราวของบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้มันค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ คุณจะได้พบเจอกับ King of Pentacles นะคะ ราชาเหรียญ ผู้เป็นธาตุดิน คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ในตัวตนของตัวเองนะคะ เป็นคนที่เป็น คนระดับผู้นำขึ้นไปก็ได้ผู้บริหาร ซี อี โอ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมของเขาเป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ เป็นคนที่แบบ มองไม่ค่อยออกเช่นกันนะคะ ว่าเขารู้สึกหรือว่าคิดยังไง เพราะเขามองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ จะไม่เอาความรู้สึกหรือหรือจิตใจที่มันไม่ไม่มั่นคงมาเสี่ยง เหมือนกับว่าเขาจะต้องดูก่อน มีความชัดเจนก่อนนะ ต้องได้เดท ต้องได้ดูใช้เวลากับคุณก่อนนะคะ ถึงจะรู้สึกว่าจะทำอย่างไรต่อไป เพราะเขาเป็นคนที่มองความสัมพันธ์แบบจับต้องได้จริงๆ ชอบก็คือชอบอะค่ะ ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพในความรู้สึกของตัวเอง ใช่ก็คือใช่ รักก็คือรักคนคนนี้ ถึงแม้จะมีความนิ่งมาก แต่ก็เป็นคนที่มั่นคงมากจริงๆนะคะ ดูนิ่งๆแต่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มีความสุขในตัวตนของตัวเองด้วย รักธรรมชาติ รักทะเล เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง แต่คือแต่งตัวแบบชิลๆ สบายๆ นะคะ อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ไม่ค่อยได้แบบแต่งตัวอู้ฟู่อะไรแบบนั้น เรียบๆ ดูดีอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นคน friendly เป็นที่รักของเพื่อนๆนะคะ คนที่สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ให้คุณต้องลำบาก ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำ เขาก็ให้คุณได้ ว้าว สิบถ้วย และคนคนนี้มองหาความสัมพันธ์แบบจริงจังในเรื่องของการแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เพราะเขาเป็น Family Man เป็นผู้ที่อบอุ่น สามารถ take care ดูแลคุณได้ และต้องการแต่งงานสร้างครอบครัวด้วย สิบเหรียญ มั่นคงมากๆเลยนะคะ คือ เขาจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ สิบเหรียญ เขาอาจจะมีฐานะการเงินที่ดีอย่างที่บอกเนาะ เพราะว่าขึ้นเป็นราชาเหรียญ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในชีวิตก็ได้ ระดับ ผู้นำระดับที่ดีเลยทีเดียวก็ได้ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ ถึงเขาจะไม่ได้เป็นระดับผู้นำอย่างที่บอกเขาก็อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง มีหน้าที่การงานการเงินที่ดี สามารถ support ดูแลคนรัก สามารถเป็นผู้ให้กับคุณได้ เขาจะเข้ามาเป็น สุภาพบุรุษแมนนะคะ คนที่ดูแลคุณครอบครัว ดูแลคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้อง ไม่ต้องให้คุณต้องลำบากร้องขอเลยทีเดียว เขาจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ คุณจะได้พบเจอกับคนคนนี้ที่เขาเป็นสุภาพบุรุษมากๆ เขาจะปฏิบัติคุณได้เป็นอย่างดี บั้นปลายชีวิตของคุณสุขสบายและมีความสุขมากๆค่ะ มั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานแล้วก็การเงินแล้วก็ความรักนะคะ มีลูกอย่างที่คุณ คุณต้องการ หนึ่งคน สองคนนะคะ แล้วก็ มีความอบอุ่นแล้วก็อุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สิบเหรียญ แหม คือจริงๆก็สวยงามแล้วนะคะ นี่คือปลายทางของหัวใจ ของคุณจะจบลงแบบใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมค่ะ ราชาเหรียญผู้นี้เป็นคนที่ นิ่งเงียบมากเหมือนกัน นะคะ เขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็เคารพกับความรู้สึกของตัวเองมากๆ รักใครรักยากเพราะเขาจะดูแล้วจะต้องแบบว่าดูใจกันจริงๆนะคะ แน่นอนเขาเคยมีเรื่องราวของความรักความเจ็บปวดรักสามเศร้ามาหนักมากๆคนคนนี้นะคะ เพราะเขาเป็นคนทุ่มเท ด้วยความที่ว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนที่นิ่งๆ มีความเป็นผู้นำ มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ ไม่ค่อยจะ เอ่อ ให้ความเพ้อฝันหรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ มันทำให้เขามีอดีตที่เจ็บปวดความรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ และก็คนคนนี้ เขา บางครั้งเขารู้สึกคิดถึงอดีต ยึดติดกับอดีตมาก แล้วก็ทำให้รู้สึกว่ากลัวความเจ็บ กลัวความเสียใจ คุณก็เช่นกันค่ะ และก็ตัวตนของคุณนะคะ เป็นราชินีไม้เท้าธาตุไฟ เขาธาตุดินค่ะ คุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะ จะมีความแตกต่างกันเรื่องฐานะ เรื่องหน้าที่การงาน หรือว่าเรื่องคุณวุฒิวัยวุฒิก็ตามแต่ เขาอาจจะมีคุณวุฒิ power ที่สูงกว่าคุณก็ได้ ด้วยความที่ว่าคุณเป็นราชินีไม้เท้านะคะ คุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเอง เป็นธาตุไฟนะคะ เขาธาตุดินก็ได้ หรือว่าสลับตัวตนก็ได้นะคะ คุณเป็นคนเก่ง ทำงานเก่ง เชื่อมั่นในตัวเองสูง working woman นะคะ อารมณ์ร้อนแล้วก็ใจร้อนในบางครั้งทีเดียวนะคะ เป็นคนที่มีความเก่ง มีความสามารถ มีความเป็นผู้นำ มีความคิดที่แตกต่าง ชอบการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่ mix and match นะคะ เป็นคนที่พูดจา คำพูดคำจาได้ดีมากๆ เป็นผู้ ผู้ใหญ่นะคะ ดูมีความ เชื่อมั่น ดูเป็นคนที่แบบบุคลิกภาพดี คำพูดคำจาก็ดีมากๆ แล้วก็ เป็นคนที่ให้เหตุผล ให้คำแนะนำหรือว่าคิดในมุมแตกต่างได้ดีมากๆทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเขานิ่งมากมากมากๆเลยคนนี้ นิ่งแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เขาจะทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จในชีวิตด้วย คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยกันทั้งคู่ เพราะว่าเป็นคู่ชีวิต เพราะฉะนั้นคุณจะเจอความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ รักที่มีความผูกพัน รักที่มีความลึกซึ้ง เพราะคุณสองคนจะรู้สึกว่ามีเสน่ห์ ดึงดูดน่าค้นหาทั้งคู่เลยนะคะ คุณกับเขาจะมีเรื่องราวของความเจ็บปวด ความรักที่หนักมากๆจริงๆ อย่างที่บอกมีอดีตที่เจ็บปวด และไม่ว่าคุณกับเขาจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ มันมีแปดดาบ มันมี temperance การนิ่งห่างกันเกิดขึ้น แต่ก็จะปรับความเข้าใจกันได้ พูดคุยเข้าใจกันได้ค่ะ เพราะคนสองคนมีความรักให้แก่กัน คนสองคนมีความรู้สึกของการคิดในอดีตที่ ยังยึดติดกับอดีตที่เจ็บปวดอยู่ แต่ก็ยังคงที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะเข้ามาไปต่อได้นะคะ แล้วก็มีความสุขได้ คุณมีเสน่ห์มากๆ คุณจะมีเสน่ห์และดึงดูดต่อเขามากๆค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ ดูสวยดูเซ็กซี่มากๆเลยทีเดียว และเขาก็อุดมสมบูรณ์กับตัวตนของตัวเอง เขาก็มีเสน่ห์ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ดูนุ่มลึกดูสุขุมนะคะ ดูเท่ดูอบอุ่นอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะเป็นคู่ชีวิตของคุณนะคะ พาคุณนำคุณให้ไปสู่สิบเหรียญความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์นะคะ ได้เป็นคู่ชีวิตเลยทีเดียว และทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะเหมือนกับคุณคุณจะรู้สึกว่ามันมีเวทมนต์เหมือนมันมีพลังอะไรภายในจิตใจหลังจากที่เจอเขาได้ทำให้คุณได้รู้สึกเข้าถึงตัวตนเขามากขึ้น แรกๆคุณอาจจะไม่ได้ เอ่อ เข้าถึงจิตใจเขามากนักนะคะ จะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆจังคนนี้ แต่พอหลังๆคุณรู้สึกว่าเชื่อมั่นเขามากขึ้นนะคะ เขาจะเข้ามาทำให้คุณเปลี่ยน ตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ จากที่คุณอาจจะยึดติดในอดีตที่ผ่านมามาก คิดมาก คิดเยอะ คิดหนักมากนะคะ แต่เขาจะเข้ามาทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวตนของเขา เพราะเขาเป็นราชาเหรียญผู้มั่นคงนะคะ คือรักเดียวใจเดียวเลยแหละ พูดว่ารักก็รักใช่ก็คือใช่นะคะ คือถ้าอดีตคุณเจ็บปวดหนักมากๆ เขาจะเข้ามาทำให้คุณมั่นคงขึ้น ทั้งการกระทำคำพูดระยะทางแล้วก็ระยะเวลานะคะ และ อะไรที่เป็นอุปสรรคเป็นทางไกลหรือว่าอะไรก็ตามแต่ มันจะ เป็นสิ่งที่ยังไงคนคนนี้ก็ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด เพราะเขาแค่ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน ปล่อยวางบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะให้มันไปไปสู่ในหนทางหรือว่าความสัมพันธ์ที่คุยและเคลียร์กันได้ในต่อไปนะคะ และก้าวไม้เท้า เขา เป็นเป็นก้าวไม้เท้าที่เขาไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งใด นะคะ พร้อมลุย พร้อมสู้ พร้อมที่จะเข้ามาฝ่าฟันหัวใจของคุณแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความเป็นผู้นำมากๆจริงๆ แล้วก็อารมณ์ร้อนด้วยนะคะ บางครั้งใช้เหตุผลของตัวเองเป็นหลัก เขาจะมีความ นิ่งแล้วก็มี เป็นผู้ใหญ่นะคะ ให้คุณได้รู้สึกว่าใจเย็นลง นิ่งลงอะไรแบบนี้นะคะ แน่นอนคุณจะเจอคนที่เขา มั่นคง มั่งคั่ง รักเดียวใจเดียว แล้วเข้ามา support ดูแลคุณให้คุณรู้สึกอบอุ่น แล้วก็มั่นคงมากๆ จากที่คุณเคยรู้สึกเสียใจและเจ็บปวด รู้สึกไม่มีความมั่นคงในในตัวตนของตัวเอง ไม่มี ไม่มี ไม่รู้เลยว่าอนาคตความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นไปยังไงนะ จะมีคนเข้ามา support ดูแล ทำให้เรารู้สึกว่ามีพลังในความรักที่ มัน มันฟรี มันมีความสุขได้หรือเปล่า คนคนนี้จะเข้ามาหาคุณราชาเหรียญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเป็นอย่างไร สวยงามมากๆค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขสมหวัง ความมั่นคงมั่งคั่ง คนคนนี้เข้ามาให้คุณได้หมดเลยนะคะ สวยงามมากๆจริงๆ Very soon ค่ะ เร็วๆนี้นะคะ ปลายทางหัวใจของคุณจะจบลงแบบใดนะคะ จบลงแบบสมบูรณ์แบบ Happy Ending กับคู่ชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นคู่ชีวิตที่เข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่าง และก็เร็วๆนี้ด้วยนะคะ ที่คุณจะได้พบเจอ Clear Energy พลังงานเก่าๆออกไปนะคะ จงอธิษฐานพรพรวิเศษนั้นจะกลับมาหาคุณ จะดึงดูดคู่แท้คู่ชีวิตที่รอคอยคุณอยู่กลับมานะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างจะ Happy Ending Forgive and Learning เรียนรู้แล้วก็ให้อภัยนะคะ กับสิ่งที่ผ่านมานะคะ จงให้อภัยกับใครที่ทำร้ายเรานะคะ ชีวิตความรักของคุณนะ จะเป็นอะไรที่เหมือนเด็กน้อยอะค่ะนะคะ จะมีเล่นมีแย่ มีมุกกันนะคะ จะแบบ make the effort นะคะ ความรักของคุณนะ จะเหมือนถ้าได้เจอกับเขาแล้วชีวิตจนถึงชีวิตบั้นปลายนะคะ จบลงเลยทีเดียวคุณจะรู้สึกว่ามีความสุขกับคนคนนี้แบบเด็กๆ น่ารักกุ้งกิ้งมุงมิ้งนะคะ แบบเด็กๆ เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วอยู่ในครอบครัวแล้ว ก็จะเหมือนเป็นความรักที่ยอดเยี่ยมมากๆเลย มันจะเป็น step by step ไปนะคะ จนถึงวันสุดท้ายของชีวิตเลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่สวยงามและสิ่งที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันนะคะ ว่าได้เลขอะไรนะคะว้าวค่ะทุกคน เลขเก้าค่ะนะคะ เลขเก้าอีกแล้วนะคะ เป็นเก้าที่สวยงามจริงๆ เก้าแห่งการสร้างครอบครัวความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ถึงคุณจะคุณจะเจอคู่ชีวิตของคุณที่เป็นคนมั่นคงแล้ว support ดูแลทุกอย่างแล้ว จะทำให้ชีวิตของคุณประสบความสำเร็จด้วย คุณจะมั่งคั่ง ร่ำรวย เติมเต็มตัวตนของตัวเองด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้เข้ามาเป็นคู่บุญคู่บารมีของคุณจริงๆ เข้ามาเกื้อหนุนชีวิตของคุณจริงๆเลย โดยที่จะจบลงแบบสมบูรณ์แบบ happy ending มากๆ เป็นรักเป็น love ที่น่ารักมากๆ มีแรงดึงดูด มีความปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของครอบครัวนะคะ ที่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ปลายทางหัวใจของคุณจะจบลงแบบใด ขอให้ทุกคนเจอรักที่มั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์แบบไพ่ที่ออกมาทั้งหมด สิบเอ็ด ใบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย ขอให้เจอรักแท้แต่งงาน สุขสมหวังเร็วๆ ดังหน้าไพ่ สวัสดีค่ะ